โอ้ยอย่าเดียโกอย่าเลียหนีหนีมันจิบินมันจิมินโอ้ยมันจิมินก็ยังว่าจะฟ้ามานี่บ้านน้ำบ่อาบพอปี <laughs> อย่าไปกี่อย่าไปอย่ามาเวียนเฮาโอ้ยหนีเบิ้งกี้หนีต้องมาหากูมันจะมาสอดเข้ามาอีกอย่างอีก <laughs> โอ้ยอย่าเรียกก็ยังวะห่วย <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <coughs> เฮาสิไปผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะไปผูกแขนบ่าวคำสิงพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิผูกแขนไปเพิ่นสิไปเตรียมไปทหารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นก็มาเว้าหลายคนอยู่บ๊อบบี้นี่น้อยแล้วก็อีแม่นำเนาะ <coughs> เพิ่นสิไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งว่าอันนี้เขาจัดแบบอยู่เอ้ยอย่าคันอยู่ทางบ้านบ่าวสุขหั้นเวลาสิไปไสมาไสหั้นเพิ่นจะจัดงานผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าเป็นอ่าสิริมงคลหั้นนะคือไปทหารไปตำรวจไปทำงานอยู่ไทยอยู่หยังหั้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิจัดงานผูกแขนให้เนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลหั้นนะพี่น้องอีโดไปไสล่ะอีโดไป
ไปแน่นอนไม่บอกมันบอกเดี๋ยวเนาะบ่บอกบ่ไปหรอกฉันงานสวัสดีเอ
นี่นะบ่ไปบ่
อ
ไปครับสบายดี
ไป
แล้วก็อีแม่นำเนาะแล้วก็เอาเตรียมเงินไปผูกแขนจักพันนี่
ห้าสิบก็พอแล้วเรือตายเลยส่งคาโดด
อืมส่งค่ารถคำสิงสามสิได้ไปจักมื้อใดสิไปมันผูกแขนก่อน
มืออื่นมืออื่น
เออสบายดี
สบายด มื้ออื่นซะบ่อ่ามื้อวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดหั่นมา
มืออื่นมันบอกมันบอกว่ากูเองกูบอกกู
ไป
ไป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 
เฮือนก็บ่ไกลกันเนาะพี่น้องเฮือนคำสิงอยู่หั้นเฮือนข้อยอยู่นี่
เนี่ย
ยัง
นี่อันนี้แตกนี่ที่วะเนาะสัตว์อะไรเนี่ยอันนี้คอยแตกอันนี้แตกแต่แค่ว่าแตกนี่
ใครว่ามีนั่นน่ะตีนจะเศร้าแตกแล้ววะ
นี่ แตกคือเก่าทูทูแล้วเศร้าแตกแล้วไปงานอีกสี่ห้ามือแล้วก็แตก
คนดูอะนี่
ดูขี้นี่
เนี่ย
มันหิวพอดี
จะย่างไปใช้คู่ฮะ
คัดออกแต่ว่า
น้ำบาดน้ำยังอยู่แตก
มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้อง
<laughs> จะได้
จะแล้วเหรอว่าหั่นบ่แต่
แล้วไว้แล้วเพิ่น
มีบ่หอยหอยลายบ่ยามนี้ก็ดิ บ่ได้ไปเก็บมากินเนาะ บ่ได้ไปเก็บหอยมากินเนาะ คำสิงหำติ่งเออจัดอยู่เทิงเฮือนติบ่ ฮอดได้พี่น้องฮอดเฮือนคำสิงหำติ่ง ขึ้นทางใดก็ขึ้นน่ะเนาะ
ขึ้นเบื้องนะผู้จังบ่โต ไป
ไปไปขึ้นเบื้องนะ
คืออีโม่ไม่น้อยมา เออเออโอ้สุกมากว่าท่านสูแต่พูนเกินไป
บ่ทันก็ได้นะเขาบ่ได้มาสูตรนะ
ให้มันเล่า
สีสีสี
เสียงคุยตั้งแต่มสี่มสี่มสามมสี่มห้า ไม่ใช่เลย
ไปทางไหน เดินไปทางนั้นทางก็บักน้อยๆบ่บิไป
มีแต่ผู้ใหญ่เขาขึ้นทางนะสู้กับไปโดดติ๊กขึ้นทาง
ไปสักขึ้นทางนี้ก็ขึ้น คนมางานก็หลายเติบได้พี่น้องเพราะว่าแล้วแต่เพิ่นสิว่าเนาะว่า อ่า ไผเนี่ยสิมา <laughs> โอ้เขาเริ่มแต่หึงแล้ว พูนคำสิงอยู่พู้นเนาะพี่น้อง
อยู่เนาะ
เอาพักผ่อนอยู่พู้น
สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวริชานังสรนังคาจามิ โอ้อะไร
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสูตรเนาะพี่น้องสูตรพาขวัญ
โอ้เรียนโอ้เรียน สาธุเสียเส
สูตรพาขวัญแล้วพุ่นแหละเนาะพี่น้องจั่งสิได้
เสเต บวนบวนเมนเบเสอาติเลกาติโตไสโยมังคลาติเลกอาเลกาสวัสดีไม่ตีจงมีแก่ชาวสิงห์บอมรวยลาตากุมารให้อยู่สุขทำลานถึงเท่า
ผูกแขนแล้วก็ กินข้าวเช้า
ตาต่อเท่าภริยาทั้งบุตรและลูกเต้าให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่ก็เพิ่นทั้งหลาย จึงทำไมวางอนาเนิดข้าแก่เกิดกลางห้องทางนี้พ้นได้ภายน้อยอย่ากัดคอยจากที่วังขอให้เท่าสิงนี้มีอายุยืนยาวบัวน้อยขอให้ไรหอน้อยความเขาเนานานผู้มูสัตตุมานอย่ามาบังเบียนใดก็พระแจกันใจมาตัดทองสอนญาณลงมาโหมควรลานเจ้าดีขึ้นให้ใหญ่สูงลงมาจูงควรลานเจ้าดีขึ้นให้กว้าง ที่ที่มือนี้เป็นมือดีที่ที่มือนี้เป็นควันเจ้ามาทาผู้อยู่กองไฟเหนือมาช่วยคุณช่วยยอกันหลานเจ้าเยอะก็จะเชิญเอาน้ำข้าวเปลือผู้อยู่กำไฟไตมาช่วยคุณช่วยยอกันหลานเจ้าเยอะก็จะเชิญเอาน้ำแก่ไข่เพิ่นผู้อยู่อาสนะคำมาช่วยคุณช่วยยอกันหลานเจ้าเยอะทิพหมอสลัมลุกมาแต่ผู้น้อยมาช่วยคุณช่วยยอกันหลานเจ้าเยอะสามสิบหมอน้อยลุกมาแต่เมืองหลวงมาช่วยคุณช่วยเหยาออกกว่าหลานเจ้าเยอะที่สิบหมอหลวงลูกมาแต่เมืองพามาช่วยคุณช่วยเหยาออกกว่าหลานเจ้าเยอะห้าสิบหมอกะลูกมาแต่ผู้หอผู้โฮงมาช่วยคุณช่วยเหยาออกกว่าหลานเจ้าเยอะหมออันนี้เป็นหมอกาจาคาถาอันนี้คาถาตั้งแต่เขา หมอเฒ่าแต่โบราณเจ็ดใบเยอะเพื่อจะเอามาหนุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพื่อจะเอามาคำเจ้าแล้วน้ำตะแก้วออกบอกกินเย็นก็เย็นดีๆเวลาที่พักผ่ามีไฟขาดวงหลายงัวก้อยเต็มกอกทางออกนั่นนั่น
นี่ผูกแล้วว่าดอก
แกวิเศษนอกแค่เกิดทางเมืองคำเนืองอีลาเวนนาคนแก่ข้ามันเป็นหานุมานคนหานันไม่เท่าสังคีที่มาแก้ววันเก่าคุณควานบามาเยอะกันเลยวันจะไปปลูกผู้เป็นห้าก็ให้มาตามไม่ดีวันนี้
นี่ผูกหรือเปล่า มันจะผูกก็ได้ โอ้บักเตยใส่จักพันนะ โอ้ยเงินลงไก่หาสิบพัน
ได้เงินไตมาใหม่ๆ
เอาผูกแขนหมู่เจ้าพัน
ได้เงินไตมาใหม่ๆ
อืมนะ <laughs> ปีน้ำผีตีปีน้ำผีโดผูกแบบนี้โด เออเออ
มันไปเห็นน่ะ
มันมาเห็นหนา
สมจะว่าเนาะ
ไว้พรดีๆเด้อ
แต่ว่าท่านสวงเห็นนะ
เจ้าคนนาย
ตายังแดงเลย
โอ้เข้าไปหน่อยหนึ่งมันยาก
อย่างคำเดียว
ไม่ มาแล้วเจ้าคนนายคน
ไปก็สิพาผู้คือกันนะจะเป็นนก
อืมนะ วันนั้นผูกกับบ่
เด้อ
ป้า
ฝันเขาทำจริงเนาะ
ไม่น้อยเด้อ
ไปหายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดี
ให้กวดนี้สมัครกวดเขาว่า
ยับเลย
หมอนี่
เนาะ
ขอให้อะไรเป็นเจ้าเป็นนายอะไรสั่นใหญ่ๆเนาะยศใหญ่ๆ
ให้กวดนี้บอกกวดเขาไม่เนาะ
ให้อัน มีเงินมีคำเนาะเลี้ยงตัวเอง
นายพลนายพัน นายพันนายพลเนาะ
เป็นนายพันนายพลเด้อ
สาธุ
ถือนี่นะ
ให้ได้ไปเรียนเวียดนะ
มันได้มุมนี้เด้อกูจะบ่กูจะมา
เป็นทหารป้องกันชาติเนาะ
ให้ได้ เออ ให้ได้ไปเรียนเวียดนะ
เบิ่งไอ้จ้อยพ่อแม่ว่าลูกกูไปแต่โดนซะว่าได้ ลุมเดียวมาน่ะบ่เอานะ
ให้คนนี้
ลุมลุมใหญ่ก็เลย
ฮะ
เอาลุมใหญ่ก็เลย
อ่าไปกับทางแกเหียนเนาะ
เอาลุมใหญ่ใส่ว่ามาเลย
ขอให้เป็นหยังนายหอยสิง
<laughs>
แล้วว่านายพลสิงห์
เออก็ถ้ามีเก่าในหอยสิงก่อนแต่ว่า
แล้วแล้วว่านายพลสิงห์
เออขึ้นเออขึ้นหนังทิ้งปลูฟิวหนัง
ในหนังอะบ่
ก็ไหน
เออหนังอิหยังวะในหอยสิงในหอยสิง
ก็แต่ไปเวียดนาม ในห้อยเขาแล้วห้อยเอกเขาแล้วมา
มา
โอ้
เอามันเปิดไฟวะเนี่ย ไปซะบาทหนึ่ง
เด็กก็ใส่หมวกอันนั้นน่ะเนาะ
จากคือกัน
ฮะ
เป็นหมอข้างว่องเขาแล้วเนาะ
ในหอยสิงอิหยังวะ ในหนังอิหยังวะลืมเลยโจรบังไฟ
ไปเลยเจ้าเป็นนายของเขาได้เลยเว้ยมาเอามันลาวตัวบ่มีหม่องติด
เออ มามายิ่งระวังคนบ้านตั้งหลังเขายิ่งตายได้เด้อมาเปิดจะทึกฝ่าเด้อ
บ่ได้ไปแต่โดนเลยรุมเดียวอะมา
สิเข้าวะ งั้นกูก็ออกกันที่กูสิออกเออ
เสียนเมา
ตันห้างกูบอกอยู่ ไป
งอนี่
ผูกจักพัดนะเสี้ยนไก่นี่ ทีมงานเสี้ยนไก่เจ้านี่ <laughs> โอ้เสี้ยนไก่เหรอนี่ตัวนี้ เสี้ยนมาน้ำกันโรงงานนี่ก็มาวะนี่มาอยู่ไสเหร
บ้านเราไปเตะต่อเซ้ย ลุกพวกตัวปาก
ได้ยินแต่เสียงเพลง จับเทิงน้ำจับเทิงน้ำ
ซื้อแม่ซุก
ไปโดมไป
เออจังๆมันได้มีมือขึ้นไว้
จะเอาไปใส่ล่ะ คอยคอยคอย
เปิ้งผู้ตะวะ
หลังจากผูกแขนแล้วเนาะพี่น้องก็สิกินข้าวแล้วบัดนี้ อ่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะกินเนาะ ต้มเป็ดกับลาบเป็ดพี่น้องแล้วก็ลาบปลานำ ลาบปลาหยังเด้อ
ใช้ว่าเท่ามัน การมา
มันต้อยต้อยขาวขาวขาว
เขามาเขามาบวกกันมา
ยังเต้ยมึงเตรียมมากินข้าวแต่ว่านี่ผัว ว่ามันก็สิมืดๆแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าบ่าวสุกถ่ายเลนส์วายเนาะมันก็สิบ่บ่แจ้งปานใดเนาะ เพราะว่าคันถ่ายเลนส์ธรรมดามันบ่มันบ่เห็นเนาะพี่น้องบ่าวสุกต้องยับไปไกลๆพู้น เอาว่าพระนี่คือมีแต่เราคนเดียว
มามามา
กินไหมแค่
มาเด้อใช่จ้ะ มาเด้อเขาไม่กันดิ
ขาวแม่ตุ้ย
ใช่
น้อยๆไปใส่ล่ะ
ใช่ ของนี้ไปใช่อ่ะของกินอยู่กลางหมอ ใช่ละของนี้ บ่เท่านี้ของนี้มามา เออมาเก่าพี่แน่ เจ๊มาพี่แน่
เออ
มวยมือวะ
<laughs> เอาเอาพ่อเฒ่าเอา
มามาเจ๊
เออ นั่งกินน้ำร้านนะบ๊อบบี้บ๊อบบี้ไปพาดนั่นก็ได้บ๊อบบี้ กินน้ำพ่อเฒ่าแล้วเนี่ยกินเป็นหมู่แล้วเนี่ย
อันนี้ไว้หาเออเอาเขาลุงเขา
<laughs> กินคนเดียวมันอ่างว่างแล้ววะ <laughs>
ผมถอยแล้วมันเคยใหม่แล้ว นั่งนั่งคุณหมอดอกท้าย
ไปเฮากินแหน่เด้อจักหน่อยเด้อ <laughs>
มาเจ๊
กินปันเจียบ
มา เฮ้ย มาเราก็มาหนีเฮียเลยเนี่ย
เป็นไง
น่าบ่กินบ่
เขาเขาก็จะไม่อยากซุกปันไหน
เป็นหยังมึงนึ่งข้าวซะบ่มึงฮะ
ไม่อยู่คนเดียว
บึ้ย
เมื่อมันอยู่คนเดียว
อยู่ผู้เดียวเอาพอมึงก็หนีหนีไปสองมึงหนึ่งเฮ็ดหยังซะ
อืมไปเออหมอ
มาไม่เก๊
ได้วันนะ
ก็ย้านมาเขาบางเด้ออยู่บ่จักถ้าก็ฮู้เมื่อมาเขาบ่จัก
ถ้าไอ้เคยใหม่มัน
นี่นะเอากินกินสู้กิน
แบบว่า เราแค่นั้น
มีจักแผงเนาะหนึ่งสองสามสี่โอ้โห คนใหญ่กัน อยู่นอกก็มีเนาะหลายคน อยู่นอกเฮือน
โอ้ให้กูละคำมาอยู่นี่เฮ้ย
ก็ว่าเอ้าบักเตยคือบ่มาเฮือนไกลๆ
แซกเอายังมัน
เอาว่าซุกเลยซุกไป
เอา ว่าก็ตกไทยโหมึงฝากมาเลยว่ะ
นี่เบิ้งเอาแม่นี่พ่อเฒ่านั่งหันหันหัน
อ่าโดยแม่โดยโดยแม่ข่อยนั่ง นั่งแม่พวกเจ้า
นั่งไม่คิด
เออ
นั่งที่นี่หกสิบปีแล้ว แกบวช บวชเจ็ดปีกูชี้ไม่ได้หาสิบปลายปี
ของเธอเลย
อาจารย์ก็สอนกูก็กูก็บากู
นั่งขาตะหมอบ ตอนนี้ขาตะหมากตอน แบบนี้ขาตะหมอบ เออนั่งกินกับผู้ใหญ่เพิ่นเออนั่งขาตะหมอบ บ่ได้เดี๋ยวเจ้าของนี่ปวดขา
แค่คนโง่เลยเนี่ย
ครับ เดี๋ยวตอนนี้ สิมึงสิแกะออกมานับบ่สิ
เอาแกะออกป้าไว้หน่อยนึงไปสิไปป้าไว้เต็มแขนกัน
โอ้ นับเบิ่งตัวเองนับไปซื้อเบียร์เด้อ
ใจมันบุญมาได้
ได้ละได้ละ
ใจมาได้
ให้ได้ลังเติมเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าผู้ละห้าผู้ละลักเบิดบ่ผู้ละลัก
เฮ้ยเบิดแล้วเนาะ
ไอ้ผู้ละลักเอาไว้นี่มันมัด
เขาก็จะได้ไม่บุญอะไรคนไหนบุญ เราจะมาที่ไหน
ผมบ่ต้อยใบสะเอาโอ้ย
อันนี้มูชาอธิบาย ย้อนใช้เนี่ยผู้อื่นเนี่ย
กินเบียร์ป่ะวะ กินเบียร์ป่ะ
เออ วันเดินทางแมน
เจ็ดแปดแสน
อ่ามื้ออื่นมื้ออื่นเนาะคำสิงเนาะ มื้ออื่นนี่แม่นไปกักโตเนาะไปไปยังตรวจโควิดก่อน แล้วก็ ประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ห้า ยี่สิบแปดเนี่ยนะพี่น้องจังสิได้อ่า เดินทางเนาะไปเขาค่ายหั้นนะ
เดินทาง
มื้ออื่นให้เดินทางไปกักตัวไปตรวจ แล้วก็วันที่ยี่สิบหก
วันที่สี่ขวด
เออแล้วก็
วันที่สามรายงานตัว
โอ้
วันที่สิบสามมันเข้าค่ายรายงานตัว
ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเขาส่งไปไส
เมืองโขง
เมืองโขง
สามเดือนกลับมาบ้าน
ม่วนแต่ว่าอยู่เมืองโขง
สามเดือนกลับมาบ้าน
เจริญเป็นเจริญอันนี้อยู่บ้านอิหยัง
โอ้บ่จักแล้วตัวนี้
บ่จักบ้านบ่
เขามีแต่บอกว่าอยู่เมืองโขงจะขายอะไร ขอไปเอาเบียร์มาได้ปอ
ใจเย็นที่ว่าโอ้ย
ห้าแสนห้า
เอาฉันหาพอดีว่าหนึ่งพัน
ห้าแสนห้าพอดี
<laughs>
เติมพันไก่มัดจำ
แข็งอยู่นะแม่นนะตัวนี้
ส่งดีส่งดี
แข่งครบดีวะ
เท่าไรได้หันตัวหาแสนหาล่ะ
ห้าแสนห้า
อืม
อีซอยอยู่วะ
ไอ้ดินกูจะมาตาย
<laughs>
อมเหล่าเนาะ อมเหล่ามันเหาะ
ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะพี่น้อง
เอาไหมเอาไหมเอา
มือน้ำเมาค่ะ
อิ่มอยู่บ่บ๊อบกินข้าวนะ
อิ่มเบิด
แท้แท้ระบาลายเนาะเขาไปสอน วาย เสกสรรมนตาพวกเขาน่ะ ฮัชรีเหรอไพ่
ไอ้จะรีใช่หรือเปล่า ไอ้สิจ้า
ผู้ชายก็มี
มีครับผู้ชาย
ไม่งี้
ฮัชรี